โอ้ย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 เฮ้ยทีมเดียวกันใจเย็นใจเย็นอย่าตามอย่าตามอย่าเหยื่อพี่อย่ายุ่งกับเหยื่อพี่ ของพี่วิวิ วิ โอ้โหเป็นไงครับพาทีมชนะเฮียปืนกูแหลมว่ะปืนกูแหลมว่ะ ปืนกูแหลมว่ะไอ้เหี้ยอย่าไปดิวะ ไหนวะ โอ้ยสะดุ้งไอ้เธอ
วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้สำหรับผู้ที่มีอายุ18ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงคำหยาบคายหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับพฤติกรรมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
ฮัลโหลไหนดูซิว่าจะมีใครอยากเล่นกับพี่บ้าง โอ้ยตกน้ำอะไรวะเนี่ย เอ้า มันมีอยู่นี่เนี่ยโอ้ยมันเดินขึ้นยังไงเนี่ย เออจะโดนวงบีบตายแล้วเนี่ยแบบเนี้ย เอ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะเฮ้ยไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วทะแยงทะแยงครับทะแยง เฮ้ยมีคนว่ะ มีคนแต่เราไม่มีปืนน่ะ ไหนเดี๋ยวมอบก่อน สำรวจก่อนหุ้ยไอ้คนมาแล้ว วืนเข้าไปวิ่งเข้าไปดิ มาแล้วไปแล้วอย่างน้อยก็ต้อง หนึ่งศพ โอ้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 ต่อยต่อยอ๋อเรียบร้อยโอ้โหมาผมก็ได้ปืนแบบว่าเปิดสวยนะครับตอนนี้เฮ้ยบวกแล้วว่ะ โอ้ยโดด โอ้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 ปืนมันนิ่งจุงเบยเลยเฮ้ยเจอแล้วดิ เอาไม่ใช่ทีมเดียวกัน โอ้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 เฮ้ยทีมเดียวกันใจเย็นใจเย็นเฮ้ย สอยดิ UAV อ่ะสอยไป JAV เอาไม่ใช่ เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ขอพี่ขอพี่ขอน้องพี่ขออย่าตามพี่มาพี่จัดการได้อย่าตามพี่มาอย่าตามพี่มาอย่าตามอย่าตามอย่าเหยื่อพี่ อย่ายุ่งกับเหยื่อพี่ โอ้ no มันจะแย่งพี่ไม่ได้พี่ต้องรออยู่คนเดียวอย่า อ้า ตายซะน้องตายขอให้พี่ขอน้องตายขอให้น้องตาย อย่ายุ่งอย่ามาแย่งเหยื่อพี่ ไม่พี่จบแบบนี้ไม่เอา จบแบบนี้มัน อย่าเพิ่งตายไอ้หนูอย่าเพิ่งตายเฮ้ยเดี๋ยวแล้วของพี่วิวิ วิ โอ้โหเป็นไงครับพาทีมชนะ ธรรมดา ธรรมดาอะนะโอ้โหอาร์มทำอะไรบ้างวะเนี่ยฮะโอ้ยเซ็งเลยว่ะ อุ้ยกูตาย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 โอ้โหหลับยาวแล้วทีนี้ ไม่เข้าบ้านก่อน Help me thank you อุ้ย มานี่เดี๋ยวพี่ช่วยคืน เฮ้ยเดี๋ยวพี่ข้ามไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันไม่ตายวะ ต่อตายทีโทษ เฮ้ยน้องตายเหรอ <laughs> ทำไมตายวะ เอ้าโอ้เนี่ยเอาละพี่เป็นความหวังของโลกอีกอะไม่เป็นไรน้องน้องก็ดูวิธีเล่นที่ถูกต้องไว้แล้วกัน เห็นไหมเฮียปืนกูแหลมว่ะปืนกูแหลมว่ะ ปืนกูแหลมว่ะไอ้เหี้ยอย่าไปดิวะ เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยแอบดีๆไม่แอบ <laughs> ไปเกี้ยไม่ได้เรียกมันเลยว่ะเอ้ยเก็บยายังไงเก็บยายังไงเอายามาเก็บยังไงวะ อ๋อบวกแล้วกูมาไอ้สัตว์ ไปละวิ่งไล่จับเดี๋ยว วิ่งไล่จับเดี๋ยววิ่งไล่จับเดี๋ยวไหนวะ โอ้ยเฮียสะดุ้งเลยเธอ <laughs> สะดุ้งเลยกู เอ้ย โอ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยมันหนีอะไรวะหนีทำไมวะฮะ โรคจิตวะพวกเนี้ย มานี่เฮ้ยสวนว่ะ สวนว่ะสวนว่ะ ไม่ได้ไม่ได้เราจะไม่ยอมนะครับเราจะไม่สนตัวไหนเลยเราต้องซ้ำให้ตายนะครับ ซ้ำอย่างเดียวครับ เดี๋ยวนะโดดยังไงวะ ตอนนี้เพื่อนบอกนะผมก็ทำการเล่น ห่วงยาง <laughs> Hello is anyone here ตอนนี้พี่ทำการ มองจากผมเฮ้ยเจอแล้วโอ้โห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  ทำอะไรครับทำอะไรครับ ทำอะไรครับตลกเหรอครับ เป็นชนชั้นต่ำครับอย่ามาอยู่กับชนชั้นสูงครับ ชนชั้นสูงนี่คืออยู่ที่สูง <laughs> ไหนแหวะเจอละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังโอ้โห เดี๋ยวหลบหลังหินก่อนหลังหินก่อนหลังหินหลังหิน หลังหินก่อน อ๋อ ทุกมุมเลยนี่หว่า ทำไมกูมาหลบหลังหินวะเนี่ย เปล่าหรอกผมอยากดูว่า ลูกศิษย์ผมเล่นเป็นไงกันบ้างนะครับ โอ้แสดงตัวอย่างนั้นเลยเหรอ เอ้ย เอ้ยโอ้โห ชนะอีกแล้วอ่ะสองตาติดเลยยังเบื่อ พี่ไปแล้วน้องลาก่อยวู้ โอ้ยโอ้ยอย่า โอ้ย นี่หนีแล้วนะเนี่ยยังจะมาไล่ยิงเหรอจิตใจทำด้วยอะไรวะพวกเนี้ย อุ้ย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 เดี๋ยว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 เก็บของอยู่แม่เหมยกำลังงงอะไรสีทองบนพื้นวะจัดการมันน้องอย่าทำให้พี่อับอายไปมากกว่านี้ <laughs> เอ้ยช่วยพี่ก่อนนะ จริงๆข้ามไปก่อนก็ได้นะมันยิงมาจากไหนวะ thank you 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 oh yeah เฮ้ย เดี๋ยวพี่เก็บมันเองพี่เก็บมันเอง พี่เก็บมันเอง พี่เก็บหมดเอง เก็บสองแล้วน้องเฮ้ยน้องตายเลยว่ะโอ้ขอโทษโอ้โหเป็นไงพี่แบบโชว์เท่เลยเป็นไงเก็บสองเลยทีเดียวเอ้ยไม่เก็บนี่ว่ามันน็อกเฉยๆชิบหายแล้วกูหนีดีกว่า ไม่พวกมันหมาหมู่นะครับเราต้องหนีก่อน อุ้ยอุ้ยโดนโอ้โหลุงนี้กูบวกดีกว่าอายชิบหายเลยตายแบบเนี้ย <laughs> แม่เอ้ยไม่มาไล่พี่มาแล้ว อะไรวะทำไมกูตายเร็วจังวะ ช่วยด้วยโอ้หลับเลยนะครับอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วตัวแรก โอ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โห กูไปคนแรกเลยว่ะ กูไม่น่า นึกว่าทีมเดียวกันอะโทษไหนอ๋อมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนกันมันอยู่ไหนอ๋ออะไรวะเนี่ยหาไม่เจอ หาไม่เจอว่ะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ